ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Vampire Fall นะครับ อี พี นี้ก็มาต่อกันกับ อี พี ที่ แปดสิบเจ็ด นะครับผมก็ มาต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ แล้วก็ วิ่งนะครับลงมานะครับทำ quest ยาวๆเลยนะครับจะเป็นอ่าที่ผมบอกไปนะครับพวกฆ่าอะไรนะ แวมไพร์นะครับที่หมู่บ้านร้างฆ่าทหารติดเชื้อนะครับ แล้วก็จะมีพวก quest อ่าซากปรักหักพังนะครับเพื่อนๆ ต่อกันได้เลยนะเนี่ยครับทหารติดเชื้อก็จะเป็นประมาณนี้ห้าตัวนะครับเพื่อนๆ ฆ่าห้าตัวตัวเนี้ยไอ้พวกทหารติดเชื้อเนี่ยผมจะบอกว่ามันจะมีเห็นไหมมันจะมีสะท้อนอ่า มันจะมีสะท้อนความเสียหายนะเพื่อนๆระวังให้ดีนะ ถ้าเกิดเรา อ่าเขาเรียกอะไรนะถ้าเกิดเรา เวลน้อยอ่ะแต้มระดับตำนานเรายังอัพไม่ถึงตัว อัพไม่ถึงตัวที่มันจะสามารถลบ buff ได้นะครับตอนนี้เราก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับเราต้องเล่นตาม step ไปก่อนนะเพื่อนๆอ่าจะเป็นเนี่ยครับตัวนี้ครับค่าทหารติดเชื้อห้า ห้าคนนะครับ แล้วก็ไปต่อกันเลยนะเพื่อนๆ อันนี้จะวิ่งไปเอาอะไรนะหินเลือดมาหินเลือด อันนี้ก็มาใกล้หมู่บ้านร้างนะเพื่อนๆหมู่บ้านร้างก็จะมีแวมไพร์ นักล่าแวมไพร์อะไรเงี้ยแหละฆ่ามันสามคนนะเพื่อนๆอย่างนี้หนีได้เลยนะ ไม่เกี่ยวกับภารกิจนะเพื่อนๆอันนี้ผมกดผิด นะไม่เกี่ยวกับภารกิจนะ เราก็วิ่งหานะครับ เนี่ยครับนักล่าแวมไพร์ค่ายโจรเนี่ยนะครับสาม สามคนนะเพื่อนๆสามคนก็เสร็จภารกิจนะครับแล้วก็ไปต่อกับภารกิจด้านล่างกันต่อนะเพื่อนๆแล้วเราก็วิ่งหาต่อไปนะ ส่วนตรงนี้จะเป็น quest ช่วยเหลือสาวกนิกายมองไกลนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเราเก็บหายอะไรก็ไม่รู้นะเพื่อนๆก็วิ่งต่อกันไปเลยนะครับเดี๋ยวเช็คที่ภารกิจกันนิดนึงว่าขาดขาดกี่คน นะครับเช็คภารกิจกันนิดนึง ตรงไหนเนี่ย โอเคแวมไพร์อีกคนเดียวครับเพื่อนๆ โอเคครับ ทีนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การฆ่าแวมไพร์สามตัวที่เราก็วิ่งลงด้านล่างได้เลยนะครับ วิ่งไปที่ผมจะ mark จุดไว้ให้นะเพื่อนๆเป็นลูกศรนะครับ ก็จะได้ไม่หลงนะ เนี่ยครับไปตรงเนี้ย ซูมดูมันจะเป็นช่องว่างเล็กๆเหมือนมีอะไรอยู่ครับ เดี๋ยวไปดูกัน ยิ่งตอนที่เราวิ่งลงอย่างเงี้ยครับ มันมีโอกาสที่จะเจออ่าทหารติดเชื้อด้วยนะเพื่อนๆ เราก็ดีนะครับ มีโอกาสเจอทหารติดเชื้อนะครับ แล้วก็วิ่งไปเลยนะครับ ตรงที่เรา mark ไว้เมื่อกี้นะเพื่อนๆ มันจะมี มันจะเป็น quest อะไรสักอย่างนี่แหละให้เราไปคุยกับรูปปั้นนะครับ เมื่อเราคุยกับรูปปั้นแล้วก็กลับมาคุยกับเจ้าของ quest ต่อนะครับ มันก็เนี่ยครับนางฟ้า มันก็จะเสร็จภารกิจนะ เป็นภารกิจที่แปลกๆนะ ผมก็งงว่าอะไร มันไม่ใช่ quest ตามหมู่บ้านนะครับ quest แบบนี้อะส่วนใหญ่คนจะหาไม่ค่อยเจอนะเพื่อนๆ แบบว่า เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ วิ่งไปแล้วเจออะไรเงี้ยครับ ต้องจำเอานะครับ แล้วนี่ไงครับ ผู้ปกป้องติดเชื้อนะครับ เห็นไหมครับ มันมีสะท้อนนะ เราอย่าไปเล่นกับมันนะเพื่อนๆ ระวัง ตัวนี้แสบนะครับ บางท่านผมแต่ก่อนรวมเล็กๆผมก็เป็นนะ โอ้โห ไม่รู้มันคืออะไรใส่อย่างเดียวครับ ตายครับผม เรียบร้อย ทหารติดเชื้อเรียบร้อยครับ โอเค ไปทำภารกิจต่อเลยนะครับ เนี่ยก็วิ่งมา อาจจะเป็นรูปปั้น เนี่ยครับ ฝั่งขวามือเนี่ยตัวเนี้ยครับเพื่อนๆ คุยกับเขาเสร็จแล้วก็กลับมาคุยกับเจ้าผู้ส่ง quest นะ มันก็จะขึ้น cutscene เนี่ยครับเพื่อนๆ ขึ้น cutscene แล้วคุยเสร็จ ทีนี้คุยเสร็จแล้ววิ่งลงมาอีกนิดนึงนะเพื่อนๆจะไปเนี่ยครับ จะไปเจอพวกแวมไพร์ อ่า ที่ สี่ห้า คนนะ ที่มันเป็นต้นเหตุของอะไรนะ เขาเรียกต้นเหตุของฟาร์มเฮจานนะเพื่อนๆ ต้นเหตุของฟาร์มเฮจาน อ่า ผมตอนแรกผมก็หาตั้งนานนะ เอ๊ะ ไม่รู้มัน มันอยู่ไหนนะครับ พอมาฆ่าตัวนี้ได้ถึงเข้าใจนะครับ อ่า เจอกระดูกเผาไหม้อย่าลืมเก็บนะครับ หายากนะกระดูกเผาไหม้นะครับ ตรงที่ผมจะ mark เนี่ยผมจะ mark ไว้เนี่ย อ่า ตรงเนี้ยครับ มันจะมีแวมไพร์ประมาณ สามสี่ ตนนะครับ ตัวนี้แหละเป็น เป็นสาเหตุของฟาร์มเฮจานเรื่องเกี่ยวกับเบาะแสอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ช่วยเหลือฟาร์มเฮจานนะครับ เราฆ่าพวกมันเสร็จเราก็ไปส่ง quest ที่ฟาร์มเฮจานได้นะเพื่อนๆ แต่ แต่ว่า อ่า เมื่อ เมื่อผมส่งเสร็จแล้วนะครับ เราอย่า อย่า อย่าเพิ่งไปส่ง quest นะ เมื่อฆ่าเสร็จแล้วให้วิ่งลงไปที่ซากปรักหักพัง ไปสำรวจซากปรักหักพัง แล้วก็จะมี quest อ่า ไฟสีน้ำเงินต่อนะเพื่อนๆ อย่าเพิ่งรีบนะครับ เดี๋ยวค่อยๆต่อกันไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ เนี่ยครับ quest ก่อวินาศกรรมฟาร์มเฮจานะเพื่อนๆ เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราสามารถไปส่งได้นะ แต่ว่าเราอย่าพึ่งนะเพื่อนๆ ให้เราวิ่งลงมา เพราะเรายังเหลือ quest ทหารติดเชื้ออยู่นะครับ อย่าลืม แล้วก็ไป อ่า มันจะมีหินเลือดนะครับ หินเลือดอีก quest หินเลือดนะเพื่อนๆ ไปกันเลยนะครับ เราเจอทหารติดเชื้อ น่าจะคนสุดท้ายแล้วนะ ไม่แน่ใจนะครับ จัดการมาเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดู quest กันก่อนนะครับ เหลืออยู่กี่คนทหารติดเชื้อนะเพื่อนๆ ทหารติดเชื้อ โอ้เหลือตั้งสองคนนะครับ ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ ก็วิ่งไปกระดูกเผาไหม้ครับ อย่าลืมเก็บ หายากหายาก แล้วก็วิ่งไปภารกิจหินเลือด เมืองหินเลือดปะ โอเค เมืองหินเลือด แล้วก็วิ่งลงไปเลยครับ ยาวเลยครับเพื่อนๆนะครับ ตรงที่ผมจะ mark จุดไว้นะเนี่ย มันจะเป็น เขาเรียกซากปรักหักพังส่วนที่สองนะเพื่อนๆเจออีกตัวหนึ่งแล้วผู้ปกป้องที่ติดเชื้อทหารติดเชื้อ ผมเรียกว่าทหารติดเชื้อนะเรียกง่ายๆ ก็ ซากปรักหักพังส่วนที่สองเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเราไม่ทำ มันจะ